รีบจองให้ทันครับผู้ชม Honda Civic โฉม FC เข้าใหม่ครับคันนี้ได้เป็นรุ่น 1.8 ตัว E นะครับปี 2020 สีเทาดำสีหายาก และที่สำคัญไฮไลท์อยู่ที่เลขไมล์ครับผู้ชม ไมล์แค่ 60,000 โลคุณผู้ชมไมล์น้อยสุดๆนะครับราคาค่าตัวประมาณ 519 นะ 519,000 บาทฟรีดาวน์จัดยอดได้เต็มครับผ่อนประมาณเดือนละ 9,000 นะผู้ชมเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพาไปชมนะครับรายละเอียดภายในภายนอกนะครับแล้วก็พาดูโครงสร้างรอบคันกันด้วยนี่ผู้ชมจะเห็นนะครับว่าภายในค่อนข้างใหม่เลยนะครับรถเนี่ยยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้สปายังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับมาใหม่แบกกล่องแบบนี้เลยนะครับใครสนใจครับแนะนำว่าให้ดูคลิปต่อให้จบได้เลยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องท็อปรถสวยมือสองนะครับคลิปนี้อยู่กับรถเข้าใหม่ครับ Honda Civic โฉม FC นะครับโฉมที่หลายๆท่านนะครับนิยมตามหาไว้ใช้งานกันอยู่นะครับคันนี้เลขไมล์แค่ 60,000 โลเท่านั้นนะครับคันนี้รุ่น 1.8 ตัว E ปี 2020 นะคุณผู้ชมนะครับสีเทาดำสีหายากแล้วก็เลขไมล์ได้เลขไมล์หลักหมื่นนะครับไมล์น้อยจริงๆนะครับหายากนะผู้ชมต้องรีบจองให้ทันนะครับคันนี้นะล่าสุดสีขาวผมไมล์ 50,000 เนี่ยวันเดียวติดจองแล้วนะคันนี้นะครับไมล์ 60,000 ครับมาอีกแล้วฮะผู้ชมนะครับ และที่สำคัญนะครับคันนี้นะฮะภายในเขาได้มาเป็นเบาะหนังเรียบร้อยเดี๋ยวผมพาไปชมนะครับเดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างเช็คโครงสร้างกันรอบคันนะครับประกอบการตัดสินใจ IPP เลยนะครับและคันนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นรถมือเดียวที่น่าใช้งานสุดๆนะครับราคาประมาณ 519,000 บาทที่จัดซื้อเขาแจ้งมานะแต่ว่าราคายังไม่ confirm นะครับก็อยู่ประมาณนี้แหละนะครับผ่อนฟรีดาวน์นะฮะจะผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ 9,000 กว่าบาทนะครับเดือนละ 9,000 กว่าบาทไม่ต้องใช้เงินออกรถสำหรับพี่ๆทุกท่านเลยที่เครดิตดีนะครับคลิปนี้เดี๋ยวผมพาชมทุกซอกทุกมุมนะครับรายละเอียดภายนอกภายในนะฮะให้ดูกันนะครับอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยดูคลิปนี้ประกอบการตัดสินใจไปได้เลยเหมือนผู้ชมมารับชมรถด้วยตัวเองนะครับที่บริษัทพอออโต้นะครับเขตมินบุรีนะฮะกรุงเทพนั่นเองใครอยากเข้ามาทดลองขับมาดูรถคันนี้ตัวจริงสามารถติดต่อผมเข้ามาได้นะครับที่ contact ด้านล่างมุมขวาครับ คันนี้นะครับไฟหน้าได้เป็นโคมไฟโปรเจคเตอร์เรียบร้อยมาพร้อมไฟ Daytime Running Light นะครับนี่ฮะโคมไฟใสๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับย้ำกันอีกครั้งครับว่าคันนี้ยังไม่ได้ล้างขัดสีอะไรเลยนะผู้ชมรถเนี่ยเอามาจอดนะครับผมรีบเอามาถ่ายพี่ๆรับชมกันก่อนใครนะครับกลัวว่าจะไม่ทันเอานะเพราะว่าเลขไมล์ 60,000 เนี่ยถือว่าเด็ดจริงๆนะครับติดจองแน่นอนผู้ชมนะครับถ้าเกิดว่าพี่ๆไม่รีบนะครับนี่นะฮะกระจงกระจังหน้านะครับของเดิมโรงงานทุกจุดทุกส่วนนะครับสีเทาดำสวยจริงนะฮะสวยจริงยอมรับเลยสีนี้นะครับป้ายทะเบียนได้ป้ายทะเบียนนี้เลยนะครับ1ขย 9310 นะครับแล้วก็เหลี่ยมสันโคมฝากระโปรงหน้านะครับไม่มีรอยบุบรอยยุบไม่มีเปลี่ยนมาไม่มีชนหน้าจิ้มหน้ามาแน่นอนนะครับพวกรอยคราบต่างๆเนี่ยเดี๋ยวเขาล้างขัดสีก็ออก นะครับเนี่ยไอ้พวกตัวลงตัวเลขอะไรพวกนี้เดี๋ยวเขาล้างให้นะครับเพราะว่ารถเนี่ยเพิ่งขับมาจากลานจริงๆนะครับเห็นไหมฮะยังไม่ล้างอะไรเลยผมรีบมาถ่ายก่อนนะครับ และโคมไฟฝั่งซ้ายนะครับไม่มีร่องรอยคราบเหลืองรอยแตกร้าวนะโคมไฟโปรเจคเตอร์ นะครับ นี่ด้านข้างก็จะเป็นไฟเลี้ยวนะตามดีไซน์ของโฉม Civic FC นั่นเองนะครับเหลี่ยมสันคมด้านข้างสวยๆแบบนี้ไม่มีรอยบุบรอยยุบนะคุณผู้ชม นะครับรถมือสองสภาพนี้นะครับหายากสุดๆไมล์แค่60,000นะครับมือเดียวด้วยนะฮะแล้วก็คันนี้ครับตัวล้อได้เป็นล้อแม็กปัดเงา two-tone เรียบร้อยนะครับลายสวยด้วยคันนี้นะฮะรัดมาพร้อมยางดันลอปนะครับนี่ขนเงาะนะฮะยังมีอยู่เลยผู้ชมยางใหม่ๆดอกยางลึกๆเข้มๆแบบนี้เลยนะครับ และคันนี้นะครับได้ปี 2023 นะครับสำหรับตัวยางนะแล้วก็ได้เป็นขอบ 16 นะครับช่วงล่างเดี๋ยวเขาทำความสะอาดให้นะผู้ชมพวกรอยคราบฝุ่นต่างๆนะครับนี่โช้คนะครับโช้คของเดิมโรงงานนะผู้ชมนะครับคันนี้นะฮะแทบจะไม่ได้ใช้งานไมล์60,000นะครับ กระจกข้างครับปรับและพับแบบไฟฟ้าสีเดียวกับตัวรถนะฮะคันนี้มาพร้อมไฟเลี้ยวในตัวด้วยนะครับส่วนกระจกเนี่ยก็เดี๋ยวให้เขาเปลี่ยนให้นะหมายถึงว่าให้เขาแบบล้างขัดสีอะไรออกให้นะครับไม่ได้เปลี่ยนนะคุณผู้ชม นะครับเพราะว่านี่นะฮะ confirm ด้วยนี่เลยนะครับโลโก้ Honda นะครับก็จะเป็น part เดิมของตั้งแต่ขั้นตอนการผลิตจากโรงงานเลยนะครับนี่นะฮะแม็กฝั่งนี้ก็ไม่มีรอยเบียดรอยฟุตบาทอะไรเลยนะครับโอ้โหถ้าเก็บงานคันนี้เสร็จนะ เหมือนน้องๆมือหนึ่งป้ายแดงแน่นอนคุณผู้ชมนะครับกุญแจรองรับ Smart Keyless Entry เรียบร้อยนะครับเป็นกุญแจรีโมทนะครับและภายในคันนี้เด็ดจริงๆนะครับพี่ก็จะสังเกตนะตัว E เนี่ยปกติเขาเป็นเบาะผ้านะครับแต่อันนี้เนี่ยเขาเป็นเบาะหนังเดิมจากโรงงานเลยนะคุณผู้ชม นะครับเบาะหนังเดิมจากโรงงาน Honda เลยนะครับนี่สีดำด้วยนะฮะก็พี่ๆหลายๆท่านถ้าตามหาอยู่นะปกติสีเทาดำหรือว่าสีดำเนี่ยนะครับภายในเขาจะได้เป็นเบาะสีเบจแต่ว่าคันนี้ได้เป็นสีดำนะครับรถก็เทาดำภายในก็ดำนะครับเข้มๆแบบนี้นะใครที่ชอบนะครับรีบจองให้ทันนะฮะ และภายในคันนี้ก็ถือว่าใหม่กริบเลย นะครับสภาพนี้เนี่ยคือเหมือนกับว่ามองไปแล้วมีเสน่ห์นะครับเบาะเนี่ยไม่มีช้ำเลยนะครับและพี่ดูนะเม็ดอาร์ค นะครับเรียงเม็ดสวยๆแบบนี้เลยนะครับโครงสร้างสวยมากไม่มีกลับสีมานะครับไม่มีกลับสีหรือว่ากรอไม้มานะครับมีประวัติศูนย์ให้เช็คนะครับให้ดูนะชัดเจนนะครับรถมีที่มาที่ไปตรวจสอบได้นะครับและนี่ครับน็อตไม่มีการแกะการแงะนะน็อตเสาบีนะครับทั้งบนและล่างแบบนี้เลยนะครับพวกรอยคราบฝุ่นต่างๆนะครับก็เดี๋ยว จะมีช่างนะครับเขาเช็คทำความสะอาดออกให้นะครับแผ่นเพลทครับไม่มีเปลี่ยนไม่มีแกะไม่มีแงะนะครับเลขตัวเครื่องเลขตัวรถเนี่ยตรงเล่มแน่นอนนะครับเล่มไม่มีชำรุดสูญหายแบบนี้เลย นะครับเล่มไม่มีชำรุดสูญหายนะครับ นี่นะฮะโอ้โหน็อตเสาเอประตูนะครับไม่มีโดนไม่มีจิ้มมานะคุณผู้ชมนะครับเหลี่ยมสันคมนะด้านข้างเงาวับเลยนะครับเงาวับเลยนะครับ กระจกครับ part เดิม Honda ทุกบานที่ดู นะครับเดิมทั้งคันเดิมๆแบบนี้ใช้งานต่อได้อีกยาวนะครับใช้งานต่อได้อีกยาวพี่ดูนี่ โอ้โห สวยจริงนะคันนี้นะครับและนี่ครับเม็ดอาร์ค เป็นไงฮะ เดิมไหมครับเดิมทั้งคันนะครับคันนี้นะฮะไม่มีพ่นสีทับไม่มีจิ้มฝั่งซ้ายมาแน่นอนคุณผู้ชมนะครับนี่รอยคีบระบบโรงงานนะครับยังอยู่ครับอยู่ตั้งแต่ขั้นตอนการผลิตเลย นะครับประมาณ519ราคาดีด้วยนะคุณผู้ชมนะครับราคาดีจัดๆเลยนะฮะและนี่ครับ ไฟท้ายนะครับได้มาเป็น LED Light Guiding รูปตัว C หรือว่าบูมแมลงแบบนี้เลยนะครับใครหา Civic FC ไว้ใช้งานอยู่นะครับคันนี้ไม่ควรพลาดเลยนะคุณผู้ชมนะครับ และนี่ครับกระจกด้านหลังก็ part เดิมอีกนะฮะไม่มีเปลี่ยนมานะครับไล่ฝ้ามาชัดๆแบบนี้เลย นะครับนี่นะฮะคันนี้ก็มีเซ็นเซอร์ท้ายให้ด้วยนะครับมีเซ็นเซอร์ท้ายให้ด้วยนะ2จุดเลยนะครับแล้วก็มีกล้องมองขณะถอยจอดให้ด้วยนะคันนี้นี่ นะครับกล้องมองขณะถอยจอดให้นะครับแล้วก็ มีตรงนี้นิดนึงนะครับมีตรงนี้นิดนึงนะที่เหมือนกับว่าไปจิ้มมานิดนึงนะครับแต่ไม่เป็นไรนะเราเคาะแก้งานให้ได้ นะครับมีผมบอกมีนะนี่ นะครับตรงนี้นะจุดเดียวเองนะครับจุดเดียวเองแต่พี่ดูตัวรถนะครับ ไม่มีชนเข้าโครงสร้างแน่นอนผู้ชมนะครับอันนี้เหมือนถอยไปแบบถอยไปจูบนิดนึงนะครับเดี๋ยวเราแก้งานให้พี่ไม่ต้องห่วงนะครับฝาเดิมนะครับมีกล้องมาให้เรียบร้อยโลโก้ Civic โลโก้ iVTEC อยู่ครบๆแบบนี้นะครับ และห้องเก็บสัมภาระครับค่อนข้างกว้างเลยคันนี้เป็นรถ C segment นะครับขนาดกลางนะซีดานขนาดกลางนะครับพื้นที่เก็บของค่อนข้างเยอะเลยนะครับแล้วพี่ดูนี่ คันหลังนะครับไม่มีบิดเบี้ยวคดงอน็อตไม่มีแกะไม่มีแงะนะครับมี mark แต้มจากศูนย์มาให้ด้วยนะครับแสดงว่าเข้าเช็คศูนย์อยู่ตลอดนะผู้ชม นะครับ นี่นะฮะเครื่องมืออะไหล่แม่แรงวางไประเบียบครบๆแบบนี้นะครับมาพร้อมล้ออะไหล่ยางอะไหล่นะครับด้านล่างก็จะเป็น ชุดแผงตั้งท้ายนะครับนี่ ไม่มีบุบไม่มียุบนะครับคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็ซีลทางมะพร้าวนะครับสีครีมเปลือกไข่พวกฝุ่นต่างๆนะครับสิ่งสกปรกเนี่ยเขาก็เดี๋ยวเขาก็จะทำความสะอาดนะครับดูดฝุ่นออกให้นะคุณผู้ชมคันนี้ยังไม่ได้เก็บงานนะครับยังไม่ได้เก็บงานยังสภาพใหม่กริบแบบนี้พี่ดูน็อต นี่นะฮะน็อตไม่มีการแกะการแงะการขันไขขยับนะครับไม่มีโดนมาคุณผู้ชมนะครับและนี่ไฟเดิมสแตนเล่ครับจากโรงงานนะครับสีบางๆนะครับใหม่ๆแบบนี้ นะครับรถสภาพนี้นะครับคุณผู้ชมได้ไปเนี่ยใครได้ไปเนี่ย โอ้โหโคตรคุ้มเลยนะคุณผู้ชมนะครับ และสีนี้เนี่ยคนหากันเยอะมากนะครับลูกค้าผมหลายๆท่านนะครับคันที่ผมปล่อยไปเนี่ยนะฮะก็ถามคุณท็อปมีอีกไหมนะครับจะมีเข้ามาอีกเมื่อไหร่นะครับตอนนี้เนี่ยมีเข้ามาแล้วและพี่ได้ปีใหม่ด้วยคันที่แล้วที่ผมขายไปเนี่ยปี 19นะปี 19 ผมขายอยู่ 569 เลยนะคุณผู้ชม นะครับคันนี้นะฮะคิดว่าจะซื้อเขามาน่าจะประมาณ 519นะครับ519นะนี่นะครับกระจก part เดิม Honda นะครับกระจก part เดิม Honda ครับนี่ นะฮะเดี๋ยวเรามาเช็คโครงสร้างกันต่อนะครับฝั่งขวา นี่พี่ดู โอ้โห ใหม่กริปนะครับใหม่กริปแบบนี้นะฮะ คุ้มนะครับคุ้มนะนี่นะครับรอยคลิประบบโรงงาน นะครับประหยัดจากมือหนึ่งป้ายแดงไปหลายแสนเลยนะคุณผู้ชมพี่เอาตังค์แบบว่า 3-4 แสนเนี่ยพี่เอาไปแบบทำอะไรได้เยอะเลย นะครับและ Civic รุ่นใหม่ๆเนี่ยนะครับราคาแรงมากคุณผู้ชมนะครับเป็นล้านนะคุณผู้ชม Civic นะครับรุ่นใหม่ๆนะครับเป็นล้านนะโฉม FE เนี่ยแต่ว่าพี่มาซื้อโฉม FC นะครับราคาหายไปเยอะเลย นะครับหายไปเยอะเลยนะครับนี่ น็อตเสาปีนะครับทั้งบนและล่างก็ไม่มีรอยแกะรอยแงะทั้งน็อตตัวนอกน็อตตัวในนะครับ โอ้โหและนี่เห็นไหมฮะ mark แต้มนะครับจากศูนย์นะครับมีครบๆแบบนี้เลยนะครับนี่ SR สวยนะครับสวยเนียนตาสุดๆนะครับโอ้โหอยากได้เองเลยผมก็ใช้ Civic อยู่นะครับแต่ว่าผมใช้ Civic โฉม FD นะครับผมใช้ Civic โฉมนางฟ้านะครับเครื่อง 1,800 นะครับอัตราการเร่งดีนะชมเหยียบพุ่งๆเลยนะครับใครอยากขับขี่สนุกนะครับแล้วก็ได้ความแบบว่าเท่ๆนะครับทรงสปอร์ตเนี่ยมาเลือกใช้ Civic ได้เลยนะครับ และฟังก์ชันด้านในนะครับได้เป็นเบาะหนังผู้ชมเบาะหนังสีดำนะครับเบาะหนังสีดำนะครับปกติ 1.8 รุ่น E เนี่ยเขาได้เป็นเบาะผ้านะแต่ว่าเจ้าของเดิมนะครับเขาน่าจะหุ้มเบาะมานะครับเปลี่ยนเบาะมาแต่ว่าเบาะแท้โรงงานนะผู้ชมนะครับ Civic เนี่ยได้เป็นเบาะนี้เลยนะครับได้เหมือนตัว EL เลยนะครับแต่ราคาหายจากตัว EL ไปค่อนข้างเยอะเลยนะครับพวงมาลัย multifunction ครับผู้ชมมี cruise control ให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็มีปุ่ม Engine Start Stop ให้ด้านขวามือนะครับ และแผงควบคุมกระจกนะครับพี่ดูเนี่ย ใหม่กริบเลยยังไม่ได้เก็บงานนะพี่ๆนะเหมือนรถที่เก็บงานมาแล้วนะครับก็ไปเคาะด้านหลังเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าล้างขัดสีแล้วก็เคาะด้านหลังให้นะครับตั้งขายได้เลยคันนี้ไม่ต้องทำอะไรเยอะนะครับเดิมๆเนี่ยมาสวยอยู่แล้วนะครับแล้วก็กระจกเนี่ยไฟฟ้าทั้ง4บานออโต้คู่หน้านะครับมีตัวล็อกกระจก central lock มีให้กระจกข้างปรับและพับแบบไฟฟ้าเปิดฝาท้ายอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็เก็บของเก็บเอกสารได้นะครับด้านขวามือนี่พี่ดูนะพลาสติกเนี่ยยังไม่แกะเลยนะครับ และด้านล่างนะครับนี่ไม่มีรอยคราบสนิมนะครับเกาะติดบริเวณแป้นเบรกแป้นคันเร่งนะครับใหม่มากผู้ชมคันนี้ผมสตาร์ทรถไว้ให้เรียบร้อยนะครับนี่หน้าปัดเรือนไมล์ครับทรงสปอร์ตแสดงผลเป็นแบบดิจิตอลแบบนี้ครับเลขไมล์ 64,000 โลคุณผู้ชมนะครับไมล์น้อยสุดๆพี่ๆต้องรีบเลยนะครับนานๆเข้ามาทีแล้วก็ไปไวมาไวไปไวนะครับยิ่งสีเทาดำเนี่ยไปไวแน่นอนผู้ชมนะครับจอเครื่องเสียงนะครับของเดิมโรงงานครับเชื่อมต่อโทรศัพท์บลูทูธได้นี่วางสายรับสายโทรศัพท์ได้นะครับ control จากตัวพวงมาลัยได้เลยนะครับระบบแอร์ก็ได้เป็นแอร์ระบบออโต้เรียบร้อยแล้วคันนี้มีกล้องหลังให้ด้วยนะครับกล้องเนี่ยชัดมากนะคุณผู้ชมนะครับกล้องชัดมากแล้วก็ที่สำคัญมีเส้นกะระยะให้ด้วยมีเซ็นเซอร์ให้อีก2จุดนะครับถอยเข้าจอดในสถานที่ต่างๆก็ไม่ต้องกลัวชนนะครับด้านล่างก็จะเป็นคอนโซลเกียร์นะครับก็จะมีเกียร์ออโต้นะครับนี่นะได้เบรกมือไฟฟ้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับพร้อม auto brake hold ปุ่ม Econ Mode นะครับอยู่ตรงนี้เลยแล้วก็ด้านล่างนะครับจะเป็น นี่ตรงนี้ นี่รูเสียบ power outlet นะครับแล้วก็ USB AUX นะครับจะอยู่ด้านล่างตรงนี้เลยนะครับคอนโซลเนี่ยก็ถือว่าใหม่กริบเลย นะครับใหม่กริบเลยนี่ นะครับ โอ้โหก็จะเป็นพวกสำเนานะคันนี้นะครับสำเนานี่ นะครับคันนี้ก็จะเป็น เป็นรถบริษัทนะคุณผู้ชมนะครับนี่เป็นรถบริษัทนะคันนี้บริษัทพามคาเรนนะครับก็เป็นรถเช่านั่นเองนะครับรถเช่าไม่แค่ 60,000 โลคุณผู้ชมนะครับได้ของดีไปเลยนะครับรถเช่าเนี่ยก็ดูแล service นะครับทุกระยะแน่นอนแล้วก็เล่มคู่มือนะครับก็มีให้ครบๆตรงนี้เลย นะครับ ด้านบนครับก็จะเป็นไฟนะเปิดปิดได้นะครับใช้งานได้ปกตินะฮะแอร์แบ็คคันนี้มีให้เรียบร้อยที่บังแดดใหม่ๆมีกระจกให้ด้วยนะครับมีให้ทั้งฝั่งคนนั่งและฝั่งคนขับนะครับและพี่ดูตัวเบาะไม่มีช้ำเลย นะครับมาแบบเรียวๆนะผู้ชมยังสวยกริบขนาดนี้นะครับพี่ๆไม่ควรพลาดเลยนะครับใครสนใจนะทำยังไงนะครับติดต่อสอบถามผมเข้ามาได้ที่เบอร์ 088-899-4496 นะฮะหรือจะ add ไลน์ ID มาก็ได้ครับ TOP PRP 92นะครับผมท็อปทอต้องยินดีให้คำปรึกษาไม่ว่าจะซื้อสดหรือว่าจัดไฟแนนซ์นะครับซื้อสดนะฮะผมต้องแจ้งแบบนี้ว่าจะมี VAT 7% นะครับบวกเข้าไปเพิ่มกับราคาตัวรถนะก็ปกตินะพี่ๆก็น่าจะทราบกันอยู่แล้วนะครับสำหรับใครที่หารถมือสองนะไว้ใช้งานนะครับเบาะด้านหลังครับก็ใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับเบาะไม่มีช้ำตึงๆนะครับแล้วก็ที่พักเท้า legroom กว้างๆแผ่นรองยางครบๆนะครับด้านบนไม่มีรอยเจิมลงยันใดๆนะครับที่วางแก้วที่พักแขนพักศอกนะครับอยู่ตรงกลางแบบนี้สามารถเก็บได้นะฮะ นี่นะครับกระเป๋าจิงโจ้2ใบคู่หน้าสวยๆครบๆแบบนี้ นะครับพร้อมใช้งานครับสำหรับ Honda Civic 1.8 รุ่น E คันนี้ได้ปี 2020 นะครับเห็นจะซื้อบอกว่าน่าจะจด 21 ด้วยนะคันนี้ออก 20 ปลายปี นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับห้องเครื่องคันนี้กันบ้างนะครับว่าเป็นยังไงนะโอ้โหคันนี้น่าสนใจนะน่าสนใจนะครับ ต้องออกไวแน่นอน นะครับ อ่ะ ไปกันต่อนะครับ ห้องเครื่องคันนี้นะครับ ก็ยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ ก็ถือว่าใหม่กริบนะฮะเครื่องยนต์นะครับได้เป็นเครื่องยนต์ Honda i-VTEC 1.8 ลิตรนะเป็นเบนซินล้วนนะครับ รองรับน้ำมันสูงสุดถึง E85 เลยนะครับ และพี่ดูโครงสร้างของเขานะนี่เม็ดอาร์คยังเห็นอยู่เลยน็อตมี mark แต้มสีเขียวสีเหลืองพวกเนี้ยเนี่ย mark แต้มพวกเนี้ยแสดงว่าเขาเข้าเช็คศูนย์อยู่ตลอดนะครับ นะพวก mark แต้มพวกเนี้ยเนี่ยที่ช่างจากศูนย์เขาแต้มไว้เนี่ยนะครับแสดงว่าเข้าเช็คศูนย์ service อยู่ตลอดนะครับ นี่ครับน็อตไม่มีแกะไม่มีแงะนะครับคันหน้ารูกลมสวยไม่มีบิดเบี้ยวคดงอนะครับสติ๊กเกอร์คำเตือนทุกอย่างอยู่ครบนะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องออกให้ด้วยแล้วก็จะมีช่างผู้เชี่ยวชาญนะครับเข้ามาตรวจเช็ครถให้นะครับเป็นช่างจากหน่วยงานภายนอก inspection ต่างๆ มาตรฐานสากลนะครับเราจ้างเขาเข้ามาตรวจให้เราไม่ได้ตรวจเองนะครับเดี๋ยวพี่จะหาว่าเตรียมกันนะครับเขาจะมีเป็น list รายการของเขาเลยนะครับ ว่าเขาตรวจตรงไหนไปบ้างนะครับ ถ้าเกิดว่าพี่อยากดูนะครับ อยากชมก็สามารถขอได้นะครับ มีทุกอย่างนะมีข้อมูลอะไรให้ดูทุกอย่างนะครับ น็อตครับไม่มีการแกะแงะขันไขขยับนะครับนี่นะฮะลอนขึ้นรูปสวยงามชัดเจนครับรูระบายอากาศกลมสวยนะครับสติ๊กเกอร์เลขตัวถังนะครับอยู่ครบเลยนะครับสติ๊กเกอร์มอกก็อยู่ครบเช่นกันนะครับนี่ โหน็อตฝั่งนี้ก็ไม่มีแกะไม่มีแงะนะครับ โอเคครับสุดท้ายนี้นะครับผมก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับให้ช่องท็อปรถสวยมือ 2 ด้วยนะครับวันนี้ผมท็อปทอโต้ต้องขอตัวลาพี่ๆไปก่อนนะครับคันนี้นะฮะต้องรีบเลยนะคุณผู้ชมผมต้องแจ้งพี่ไว้ว่าอยู่ไม่นานแน่นอนนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ